สวัสดีครับ เอา แผ่นสเก็ตบอร์ด S Project มาให้ชมกันนะครับ
เจ็บคออย่าคุยมาก
ตัวนี้นี่เป็นส่วนของเรียกอะไรนะ deck ก็คือแผ่นมานะครับ แผ่นจะเป็นของ S Project
ดูดิให้ไปตั้ง1,000แล้วไปดูไปดูไป ดู
S Project collab กับ Neo นะครับ เป็นลายของ Neo นี่
ไม่ได้ให้ตั้งใจ
420 Time
เออ
ม่วงเขียวครับ
ไปให้ลูกดูก่อนไป
แล้วก็ truck มาเนี่ยครับ จะเป็นของ Mood
เดี๋ยวลูกหมูขึ้นคอ
นี่ครับ
เออเออ เออเออ
5.25 ครับตัวนี้ แล้วก็จะมาดู ล้อครับ หรือเรียกว่าวิว ตัวนี้จะเป็น มินิโลโก้นะครับ 52 มิลตัวนี้ แล้วก็แบริ่งนะครับ ใช้ลูกปืน F9 ครับ นี่ข้างใน ส่วนฮาร์ดแวร์ตัวนี้
จำได้คือยัง
จะเป็นของ Maple นะครับ
แบงค์ไม่เห็น มึงเลย
grip tape ครับ เขาเรียก grip หรือว่า grip tape จะเป็นกระดาษทราย แผ่นสัมผัสบนหน้าของ deck เรานะครับนี่ ลืมบอกขนาด deck ครับ 8.0 ครับ อันนี้